เราซื้อเรือประมงของตัวเองไว้แล้วก็ให้ไตที่เรารู้จักเข้าไปคุมเราเลยได้ราคาที่เรามาทำบุฟเฟ่ได้ น่าจะเป็นเจ้าเดียวมั้งที่ทำบุฟเฟ่กุ้งมังกรแบบไม่อั้น
โอ้แล้วมีไหมคะที่ลูกค้ามาทานกุ้งมังกรอย่างเดียวเลย
มีครับล่าสุดก็เจอประมาณมา2คนทานไป40กว่าตัวแต่คือสำคัญคือไม่อั้น
เนี่ยลานจอดรถโล่งๆ เข้าทางนี้ จุฬา28โอ้ยลานจอดรถกว้าง จอดรถได้ไม่เกิน15นาทีไม่มีค่าบริการ ถ้าเกิน15นาทีแต่ไม่เกิน2ชั่วโมง20บาทชั่วโมงถัดไปชั่วโมงละ20บาท ไปกัน ร้านอยู่ตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะแต่อยู่ถนนบรรทัดทองนะคะ3ย่าน ตรงนี้เรียกว่าแยกสะพานอ่อน รถเมล์ที่ผ่านนะมีสาย67สาย73สาย73ก ต่ายมาวันจันทร์นะคะ ร้านคุณนายทะเลดอง อ๋อเขาจะวางอาหารซีฟู้ดไว้ข้างหน้าร้านเลยนะ โปรโมชั่นกุ้งมังกรกุ้งลายเสือ ราคา899บาทบวก100บาทคือทานได้ไม่อั้น เป็นซาซิมิก็ได้หรือว่าให้ทำ
Burn ไฟ
อ๋อ
ใช่แต่ว่า burn ไฟอันในที่นี้ก็คือไม่ได้สุกจน เกินไปครับ มันจะเป็นแค่ในระดับ medium เท่านั้น
ค่ะ
นะครับ ก็คือถ้าสุกเกินไปเราใช้การ burn เราไม่ได้ใช้การย่างนะฮะมันเนื้อมันก็เลยจะได้แค่ระดับ
อ๋อ
medium ก็จะเป็นกึ่งดิบกึ่งสุกประมาณ
ค่ะ โปรโมชั่นนี้มีมานานหรือยังคะ
นานแล้วครับนานแล้ว
นานแล้วมีถึงเมื่อไหร่
ตอนนี้ก็มีไปเรื่อยๆ
อ๋อ
มีไปเรื่อยยังไม่มีกำหนดว่าจะเอาออกเมื่อไหร่นะฮะก็ยังมีไปตลอดตอนนี้ก็ยังเป็นโปรยอดฮิตอยู่ลูกค้าที่มาทานก็จะเป็นตัวนี้ซะส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะเวลาสั่งอาหาร1ชั่วโมงครึ่งนั่งทานได้2ชั่วโมง
บอยเอาน้ำเสือเปรี้ยวหน่อย ดูรายการเจ๊ต่ายอยู่
โอ้ขอบคุณค่ะอ๋อมาทานวันนี้เหมือนกันมาทานประจำไหมคะ
เพิ่งมาครั้งแรก
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรก วันนี้มาทานโปรโมชั่นไหนคะ
899
899กุ้งมังกรใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นแฟนอยู่นะคะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ น้ำเก๊กฮวยชาเขียวมะลิ
กินรีวิวครับ39 บาทครับ
39บาท ค่ะ เอาน้ำชาเขียวมะลิค่ะ
อันนี้จะเป็นชุดที่เป็นสูงสุดจะเป็นตัว899เขียนเป็นจำนวนลงไปในช่องว่างตัว
ค่ะมี47เมนูนะคะ อ๋อค่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูในครัว
ได้ครับ
ย่าง Seafood หลังร้านนะคะ
อันนี้กุ้งผ่าหลังครับผม
กุ้งผ่าหลังกุ้งแม่น้ำเหรอคะ
ใช่ครับ
มีย่างกุ้งย่างหอย
อันนี้คือกุ้งผ่าหลังครับผม
อันนี้มันเป็นกุ้งผ่าอยู่ใน899ครับผม
ค่ะเป็นกุ้งแม่น้ำ
ใช่กุ้งแม่น้ำ
ค่ะ หอยโฮตาเตะ
ใช่ครับหอยเชลล์โฮเตะใช่อันนี้ตัวใหญ่
อ๋อนี่มีชีส
ตัวนี้เราจะใส่ชีสครับเปรียบเทียบอันนี้จะเป็นหอยเชลล์ธรรมดา
อันนี้หอยเชลล์
ครัวเดี๋ยวจะพาขึ้นมาในครัวบน
ค่ะ อืม
นี่จะเป็นครัวข้างบนนะจะทำพวก
เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์นิดนึงนะคะค่ะ
ได้ครับ ก็จะมีพวกปูไข่อย่างเงี้ยครับปูไข่นึ่งนมสด อันนี้เป็นข้าวผัดปูครับผม ข้าวผัดปู
ค่ะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นกุ้งอบครับผมเราทำพวกกุ้งอบวุ้นเส้นพวกแกงจืดพวกอะไรพวกนี้ฮะต้มจืดพวกอะไรพวกนี้ฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝานิดนึงนะคะนี่
จะเป็นอันนี้จะเป็นในไข่ปลาหมึกนึ่งมะนาวครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นโซนของทอดหมดเลยครับ
อย่างอันนี้ก็ปีกไก่ทอดนะคะ
ใช่ครับ เนี่ยจะเป็นพวกปลากระพงอะไรพวกนี้ครับพวกเฟรนฟราย
ค่ะ
อันนี้เราจะทำใหม่หมดทุกอย่างลูกค้าสั่งเราถึงทำใหม่ให้ นี่เป็นปลากระพงตัวค่อนข้างจะใหญ่อันนี้ของเราจะเป็นตัวค่อนข้างจะใหญ่ครับ เพราะเรามาแบบสูญญากาศแบบว่าฟรีซมาเลยครับผมแล้วเราก็มาละลายเอา อันนี้ก็เป็นพวกปูไข่อย่างเงี้ยฮะอันนี้จะเป็นปูไข่นึ่ง
ปูไข่นึ่งนมสดนะคะ
ใช่ครับเนี่ยฮะ ปูไข่ครับปูทะเลไข่ครับนึ่งไว้จานต่อจานเหมือนกันเลยทุกอย่าง
ไข่ตุ๋น
ใช่ครับไข่ตุ๋น
ค่ะ นี่เลยกำลังทำ
ใช่นี่ถ่ายกำลังทำเลยครับอันนี้กำลังลงปลากระพงทอดน้ำปลาครับ
โรยกระเทียมเจียวนะคะ
ใช่ครับกระเทียมเจียว
ขอบคุณค่ะ
ครับส่วนขนมหวานน่าจะยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวไปดูตรงเราเดี๋ยวผมดูขึ้นดูให้ว่ามันมีหรือยัง
อ๋อมีครัวกี่ชั้นคะ
ไม่ครับอันนี้จะเป็นโซนขนมหวานครับ นี่ครับจะเป็นพวกบิงซูพวกน้ำแข็งใสพวกอะไรพวกนี้ครับ
ทางร้านมีโต๊ะนั่งกี่ชั้น
มี3ชั้นชั้นล่างแล้วก็ชั้นลอยแล้วก็ชั้น2ครับ
ค่ะ
มีประมาณ41โต๊ะ
41โต๊ะ
ใช่
ค่ะ
อันนี้จะเป็นของบิงซูครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวกโอวัลตินโอริโอพวกผงโรยท็อปปิ้งต่างๆหมดแล้วพี่ <laughs> ใช่หมดแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เจ้าของครับ
อ๋อเจ้าของร้านนะคะสวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
อันนี้เจ้าของเลย
หนุ่ยครับผม
คุณหนุ่ยนะคะ ได้ค่ะ ที่ร้านมีกี่สาขาคะ
อ๋อตอนนี้มี3สาขาครับที่เป็นของคุณนายทะเลดองก็จะมีสาขา
ขออนุญาตติดไมค์นิดนึงนะคะ
บรรทัดทอง ก็คือจะมีสาขาบรรทัดทองแล้วก็สาขาตลาดนกฮูกแล้วก็กาญจนาครับผมแต่ละสาขาก็จะมีจุดเด่นของแต่ละอย่างที่ต่างกันไป
ค่ะ
ครับผมอย่างที่นี่ก็คือมันจะรวมทั้งหมดแล้วมีกุ้งมังกรที่เป็น buffet แล้วก็พวกอูนิไทย แล้วก็ปลาหมึกหอมญี่ปุ่นที่ตกบนเรือแล้วก็มาซีนจะพรีเมียมกว่าสาขาอื่นๆอย่างตอนนี้หน้ากั้งเริ่มมาแล้วก็กั้งเป็นกั้งแก้วตัวไซส์แบบว่าไม่ใหญ่มากแต่ก็ไม่เล็กมากสวยๆเลยตอนนี้ก็เป็นหอยเชลล์ดองตัวนี้เมนูลูกค้าจะสั่งเยอะมาก แล้วก็มีเป็นหอยนางรมมาใช้หอยเกาหลี แซลมอนซาซิมิเราก็หมดทุกวันเป็นของนอร์เวย์นะครับ อันนี้คือปูไข่ดองอันนี้คือน้ำดองสูตร signature ของทางร้านอยู่แล้ว ก็มีกุ้งดองน้ำปลากุ้งดองซีอิ๊วปูดองน้ำปลาปูดองซีอิ๊ว เราก็จะดองทิ้งไว้ทุกวัน
กุ้งมังกรไม่อั้น
ใช่ครับเป็นกุ้งมังกรไม่อั้นแล้วก็กุ้งลายเสือไม่อั้นสั่งได้ไม่อั้นเลยไม่จำกัดคือไซส์ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้เล็กแต่คือสำคัญคือไม่อั้น
น้ำหนักนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ตกอยู่ประมาณ8ตัวโลครับผม เป็นไซส์ที่เราพอทำราคา buffet ได้เพราะถ้ามันแพงกว่านี้ถ้าเกิดอยู่ที่ไซส์ใหญ่ๆที่เขาทานกันแบบว่า2ตัวโล3ตัวโลราคามันโดดไปโล 1,600 1,700 ซึ่งเราทำไม่ไหวไง จังหวะที่ว่าเรามีเรือของตัวเองเราซื้อเรือประมงของตัวเองไว้แล้วก็ให้ไตที่เรารู้จักเข้าไปคุมเราเลยได้ราคาที่เรามาทำ buffet ได้ น่าจะเป็นเจ้าเดียวมั้งที่ทำบุฟเฟ่ต์กุ้งมังกรแบบไม่อั้น
โอ้แล้วมีไหมคะที่ลูกค้ามาทานกุ้งมังกรอย่างเดียวเลย
มีครับล่าสุดก็เจอประมาณมา2คนทานไป40กว่าตัว
ค่ะอย่างนี้ราคาเน็ตแล้วยังไงบ้างคะ
ถ้าตัวสูงสุดเน้นแล้วก็ตกอยู่ที่ 1,110 บาทต่อคนครับผมรวมแบบแล้วก็มี refill น้ำแล้วก็มีขนมหวานแล้วพวกบิงซูตอนที่เรามีบิงซู แล้วที่สำคัญคือกล้ารับประกันว่าของเราหมดทุกวันไม่มีเก็บสักอย่าง อันนี้คือสิ่งสำคัญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนู้นจะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาแล้วก็อันนี้จะเป็นหอยเชลล์หอยเชลล์ย่างเนยอันนี้นะฮะในมือผมก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำผ่าหลัง ส่วนเมนูตัวนี้นะครับกุ้งมังกรซาชิมินะครับ
ค่ะนี่หอยโฮตาเตะอบชีสนะคะกินก่อนเลยกำลังมาร้อนๆ ขนาดหอยตัวใหญ่อยู่นะคว่ำให้ดู น้ำจิ้มซีฟู้ด หอยตัวใหญ่เลยต้องหั่น หอยสดนะคะหอยเด้ง ชีสมีความเค็มนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสไม่ได้จัดมากนะ ไม่ได้เผ็ดมาก ค่ะ อันนี้กุ้งลายเสือซาซิมิ กุ้งแม่น้ำผ่าผีเสื้อนะคะ เดี๋ยวกินเนื้อกุ้งแบบยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มนะ เนื้อกุ้งแน่นเด้งนะคะ เนื้อกุ้งสดนะ น้ำจิ้มเขาทำรสชาติกลางๆมา แต่ว่ามีมะนาว มีพริก มีน้ำปลา วันนี้ต่ายมาวันธรรมดานะคะ ลูกค้ายังเยอะเลยอะ ปูไข่นึ่งนมสด ไซส์มินิหน่อยนะคะ ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะ แต่ว่าความสดโอเค สดอยู่นะคะ ปูไข่มันๆ แต่น้ำจิ้มไม่ได้แซ่บนะ ต้องใส่พริกเพิ่ม โอ้ เป็นลูกค้าต่างชาตินะ ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ มีโรยกระเทียมเจียวมาด้วย อันนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่กว่าฝ่ามือต่ายนะคะ เวลาผ่าออกแล้ว เอากระเทียมเจียวมาด้วย กินเนื้อปลาแบบไม่ได้ใส่น้ำจิ้มอะไรนะ เอ้ยร้านนี้ปลาสด ปลาจะหวาน รสชาติหวานแล้วก็เค็ม เค็มนิดๆ หอมกระเทียมเจียว ปลาที่นี่ดีนะ เนื้อปลาแน่นไม่ยุ่ย ความสด 90% กุ้งมังกร burn ไฟนะคะ แต่ว่า burn ไฟมาแบบไม่ได้สุกมากนะ เหมือนกึ่งกึ่งซาซิมินิดนึงอะ แต่ก็สุก เนื้อกุ้งเป็นชิ้นๆ พอดีคำมาให้แล้วนะคะ เนื้อกุ้งมีความหวาน เขา burn ไฟมาแบบไม่ได้สุกมาก แสดงว่าของต้องสดอยู่อ๋อขอบคุณค่ะ เอาถ้วยเก็บไปเลยก็ได้ค่ะ กุ้งมังกรสดนะคะ เขาทำแบบกึ่งสุกกึ่งดิบอะเลยมีความหวานของเนื้อกุ้งอยู่
ดีค่ะ
ดีครับผมสด
สดอร่อยมากเลยโอ้
สดอร่อยมาก
มัน
ค่ะ
ครีม
มันใสๆแล้วนะมันใส
ใสๆอ่ะ
กี่ตัวแล้วคะ
10ละค่ะ
หอยเชลล์กระเทียมเจียว ถ้าใครชอบกินกุ้งมังกรไม่อั้นแบบนี้นะคะ Seafood แบบนี้นะในราคานี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะต่ายจะหาร้านอย่างนี้มาฝากอีกค่ะ กินหอยเชลล์ไม่ได้ใส่น้ำจิ้มนะ เนื้อเด้งๆหอมกระเทียมเจียวเค็มนิดนึงทำไมเค็มนิดนึงอ๋อเขาใส่ชีสมาหน่อยถึงว่าทำไมมีรสเค็มๆอันนี้ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย เห็นโต๊ะข้างๆสั่งไข่หมึกนึ่งมะนาว เดี๋ยวสั่งบ้างเดี๋ยวสั่งหมึกไข่นึ่งมะนาว อ๋อเราอยู่โต๊ะหนึ่ง เดี๋ยวสั่งเพิ่มด้วยอะค่ะ ปลาแซลมอนดองซีอิ๊วมีกระเทียมมามีโรยงาขาวมานะคะ เดี๋ยวชิมน้ำซีอิ๊วหน่อย หวานเค็มนะคะ ปลาแซลมอนสดนะคะ ของทะเลที่นี่ของสดนะคะ ปลาลายเสือซาซิมินะคะ เอ้ยขอโทษ <laughs> กุ้งลายเสือซาซิมินะคะ เนื้อกุ้งอ่ะเนื้อจะลื่นๆเด้งๆนุ่มๆกินไปปุ๊บลื่นเลย ปลาแซลมอน วาซาบิอยู่นู่นน่ะ เดี๋ยวนะ ใส่วาซาบินิดเดียว ปูยังไม่ตาย <laughs> ปลาแซลมอนนะคะ
ปลาแซลมอนเนื้อหวานนะคะ ปลาแซลมอนอร่อย เนื้อหวาน ไข่หมึกนึ่งมะนาวนะคะ เดี๋ยวกินของร้อนๆก่อน ไข่หมึกไม่ใช่ปลาหมึกไข่ <laughs> เป็นไข่หมึก ไข่หมึกอ่ะอร่อยสดเนื้อแน่นเด้งแต่น้ำเค็มนิดนึง แต่ไข่หมึกนี่อร่อยเลยอ่ะ ของที่นี่ของสดนะ อร่อย
เปิดเที่ยงปิด5ทุ่มคิวสุดท้ายรับก่อน4ทุ่ม ไม่มีวันหยุดครับ
ค่ะ
ก็เป็น เฟซบุ๊ก ครับผมแฟนเพจนะคุณนายทะเลดองสาขาบรรทัดทองนะครับหรือว่า LINE Official ก็ LINE แอดคุณนายทะเลดองภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าในการจองที่นั่งมันจะมีค่ามัดจำ
ค่ะ
50%
ไปกัน
ร้านนี้นะคะวัตถุดิบสดอร่อยต่ายชอบไข่หมึกนะอร่อยกุ้งมังกรเนื้อกุ้งก็สดหวานยังไงช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะแล้วเจอกันวันศุกร์หน้าตอน1 ทุ่มค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ